นี่สวยจังเลยน่ารักจังเลยเธอนี่ ทำไมเธอดูดีน่ารักเลยทีเดียวเชียวเนี่ย
อืมอะไร
แต่งตัวแบบนี้น่ารักเลยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเล็บก็สวย
เอ้ย
เปียผมด้วยน่ารักจังเลยไปไหนมาเหรอจ๊ะสาว
เออ ดูขโมยดูขโมย
เด้ไปไหนมาเหรอจ๊ะสาวอย่าเปลี่ยนเรื่องจ๊ะสาว เฮ้ยสวยจังเลย
ขอสักทีนะ
นี่
<laughs> สงกรานต์ทั้งทีนะ
อะไรละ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 อันนี้คืออะไร
อ่าไปซื้อของมา
อ๋อ อ่ะ ซื้อของมาหรือ จ้า สวัสดีนะครับทุก คุณปุ้ยก็ซื้อของไว้ร้านแล้วซื้อไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดร้านไปเที่ยว <laughs> สวัสดีครับ ดีมาก ปีนี้เงียบเนอะ
ไม่เงียบนะ ไปจุดที่ไม่เงียบก็ไม่เงียบ
ใช่ไม่เงียบ เงียบเฉพาะแถวเรานี่แหละ พื้นที่เราเงียบ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ อยู่ที่นี่ก่อนเลยเดี๋ยวจะพาไปทำกิจกรรมข้างนอกกัน นะเพราะว่ามันก็ นานๆจะมีเทศกาลสักทีแบบนี้นะดูจากบรรยากาศบ้านเราก็ยังคงเงียบนะครับแถวบ้านผมเนี่ยเงียบเลย มันก็ นะครับ นั่นแหละ ยายไปแล้วนน มันเงียบก็เงียบไป อืม ทางเขารถ ตัดออกหมดได้เลยมันพันล้อนะ
ใช่
ระวังจะโดนล้อนะ
ไม่กลัวกลัวไม่โดนล้อ
ล้อเล่ล้อเล่ คนละล้อ ขุดนกลูกเจ้าไปไล่นกฝั่งนู้น พามาได้เดี๋ยวเรียกมาได้เดี๋ยวไปตามมา สองคนนี้ก็ยังไปไล่นกเดี๋ยวไปไปดู จุดไล่นกก่อน ทางนี้เธอทำทางนี้รอนะเดี๋ยวไปตามไปพาไปเล่น อ่าสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวขับรถไปตามก่อน ครับ เรา เราจะมาดูสองพี่น้องนั้นทำอะไรดูข้าวก็ เริ่มและสุกและสุกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เกี่ยวหรอกนะครับ ตามสองพี่น้องนี่ไป เล่นกันก่อนนะครับเพราะว่า ไปเล่นเทศกาลมั่งนานๆจะได้เล่นเทศกาลกับเขา เด็กๆทำอะไรกัน อะไรกันเฮ้ยมามาแล้วไล่นกนะ พอแล้วให้มาไล่นกไม่ได้ให้เล่น ไป บูตัน ไปลูกไป
ไปไหนกันต่อ
ไปเล่นน้ำกันไปไหมล่ะ เออไปก็มา ตานบูมา นี่ครับ จุดไล่นกอีกหนึ่งจุดนะโอ้โหมีนี่นาลีด้วย หุ่นไล่กามีทุกรูปแบบ นี่เป็นจุดไล่นกอีกหนึ่งจุดนะครับของบ้านเราเพราะว่า ต้องแยกกัน นี่สองจุดนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้ไฮนี้ไฮนี้ อืมครับ แล้วก็ อันนี้ สองจุดแต่ลมมาพัดไม่ค่อยมีนกช่วงนี้ ไปดีครับเดี๋ยว
ครับ
ไปพอแล้ว อ้วน
ปิดร้านยังอ่ะ
แม่กำลังเก็บร้านไป
ตี
ดูดิคุณ ป๊าดไปเล่นอะไรมาแล้วนะ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดกลับบ้าน กลับบ้าน โอ้เสียง
พี่พ่อตอนแรกมันยังสูงๆอยู่เลย
พ่อโพธิแล้วก็กุสุมานเหรอ
ไม่รู้ไปดูก่อนตรงมีตรงไหนสนุกเราก็ไปเล่นตรงนั้นแหละ
อยากไปที่มันมี
ไปกุสุมาน
ตรงไหนสนุกเราก็ไปตรงนั้นแหละ
อยากไปเล่นที่มันมีรถดับเพลิงอ่ะ
ฮะ
เออ อยากไปกุสุมานจะไปยิงเสือที่เขาแล้วเขาก็จะ
ตรงโพธิก็มีมั้งรถดับเพลิงอ่ะ พ่อไม่รู้นะ
แต่กุสุมานสนุกกว่า
อืม
กันถอย
ถอยถอยถอย
อยู่กุสุมานมีเพลงด้วย
ดัน
มีเพลงเหรอ
เต้นมันมันเลย
เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวให้แม่พาไปแล้วกัน เนาะให้แม่พาไปโอ้พอขึ้นด้วย อึ๊บ
ขึ้นสิ
อือมาทุกท่าน กลับบ้าน เตรียมตัวไป เล่นน้ำ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่หวั่น ฝนตก ทุกปีแล้วสงกรานต์เดี๋ยวนี้ วันนี้ก็เหมือนจะครึ้ม เช้าก็จัดไปสักหนึ่งหยด ก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ยังเล่นเหมือนเดิม
เปลี่ยนชุดกันก่อน
เปลี่ยนชุดเหรอเออล้างขาล้างอะไรกันก่อน อ่ะเรามาลงตรงนี้แล้วพากันขี่รถไปเลยพออยู่ตรงนี้ไป ฮึบไป ตามมาแล้ว ถึงแล้ว บอกแล้วว่าจะพาไป
เตรียมตัวแล้ว
อือฮึ แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะโดนน้ำหรือยังวันนี้ สงกรานต์แรกของปีแล้วนะเอ้ยเขาเล่นกันหลายวันแล้วแหละ <coughs> แต่ว่ายังไม่ได้โดนน้ำยังไม่ได้ไปไหนกันเลย ไปแต่ร่วมงานเทศกาลอะไรของเขา อะไรจัดมาสักทีหนึ่งก็ยังดี
อ๋อ
เนาะแต่ว่าจัดของเสร็จเก็บร้านก่อนจะได้ไปเลย
จัดของเสร็จเก็บร้าน
จัดของเสร็จเก็บร้าน เพราะว่าเราจะได้ไปเลย อยากเล่นแล้ว เอา ลบ เอ้ยแอนนี่หว่า มองหลังไม่โดน ดิวดิวดิว ดิวดิวดิว ดิวดิ ดิวดิวดิว ดิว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  ดิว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  ดิวจัดไว้ก่อน เดี๋ยวมีคน อยากซื้อ ไม่ได้พูดเล่นนะครับปีนี้ขายของไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนาะ
อืม เขาไปเจอกันที่หน้างานไปซื้อแถวหน้างานที่เล่น
เนาะมันก็ไอของขายดีก็จะเป็นพวกนั่นแหละเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกนั้นแหละ จะตอบบลูทูธไปเหรอนี่ ไวขนาดนี้ ต่อเพลงไว้เหรอ
ต่อไปแล้ว
โอเค จัดไปก่อน ไปไม่ขายเลย พี่น้อยเสียคนมาแล้วพี่น้อย ขา ตั้งแต่เช้ามาเพิ่งมีคนแรกเลยเนี่ยเฮ้ยคนที่สอง
เหรอ
เออ
โอ้
ยอดไหมล่ะ ฮะคนที่สองมาก็ขอบคุณลูกค้าที่ยังคงคิดถึงเรา เดี๋ยวเราก็จะเก็บร้านเลยเราก็จะเดินทางกันไปแล้วนะครับทุกท่านคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะ สวัสดีครับเธอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ